สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครู PIM เช่นเดิมนะคะ สัปดาห์นี้เรามาพบกันในสัปดาห์ที่ 32 ในหน่วยสาระแห่งสีสันกันค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของประเภทของสี ซึ่งเมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของชื่อของสีกันไปแล้วใช่ไหมคะ สีนะคะมีหลากหลายสีกันเลย ก็อย่างเช่นอะไรลูก สีเหลือง สีแดง สีส้ม สีเขียว และอีกมากมายหลายสีเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของประเภทของสีกันค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสีเราแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สีนะคะ เราแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกัน นั่นก็คือ สีที่เราได้จากธรรมชาติ และสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างนะคะเด็กๆ สีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็อย่างเช่น สีของแสงดวงอาทิตย์ สีของท้องฟ้า สีของรุ้งกินน้ำ นอกจากสีจากธรรมชาติสร้างขึ้นนะคะ เราก็ยังจะได้สีจากธรรมชาติจากพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชสมุนไพรอย่างเช่นใบเตย ใบเตยเราก็จะได้สีเขียวจากใบเตย ดอกอัญชันเราก็จะได้สีม่วงจากดอกอัญชัน ขมิ้นเราก็จะได้สีเหลืองจากขมิ้นนะคะ นอกจากเป็นพืชแล้วนะคะ เราก็ยังจะสามารถใช้สีธรรมชาติจากผลไม้บางชนิดได้นะคะ อย่างเช่น มังคุด บีทรูทนะคะ และก็ยังมีดอกไม้นะคะที่ให้สีธรรมชาติด้วยนะคะเด็กๆ สีประเภทที่ 2 สีที่มนุษย์สร้างขึ้น คือสีที่ได้จากการสังเคราะห์เพื่อประโยชน์ในงานต่างๆ เช่น งานศิลปะ อุตสาหกรรม การพาณิชย์ และในชีวิตประจำวัน โดยการสังเคราะห์จากวัสดุธรรมชาติ และสารเคมี ซึ่งสีที่ได้จากการสังเคราะห์สามารถนำมาผสมกันให้เกิดเป็นสีต่างๆอีกมากมาย ที่เด็กๆรู้จักกันในสี สีไม้ สีน้ำ สีน้ำมัน สีทาบ้าน สีเทียนที่เด็กๆใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันของเด็กๆนั่นเองค่ะ
มาลองทบทวนกันนะคะ จะเป็นคำถามท้ายบทเรียนนะ ให้เด็กๆนั้นตอบคำถามนะคะ ดอกไม้เป็นสีที่ได้จากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ดอกไม้นะคะ เป็นสีที่เราได้จากธรรมชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สีน้ำเป็นสีที่ได้จากธรรมชาติหรือได้จากฝีมือของมนุษย์สร้างขึ้นคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ สีน้ำนะคะ เกิดจากการสร้างขึ้นของมนุษย์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือดอกอัญชัน ดอกอัญชันเราได้สีจากธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นคะ ตอบพร้อมกันค่ะ เก่งมากๆเลย นั่นก็คือสีจากธรรมชาตินั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูพละงานในวันนี้กันนะคะ พละงานชิ้นที่1นะคะ ให้เด็กๆเขียนชื่อสีที่เด็กๆรู้จักมา10สีนะคะ ลงในสมุด5เส้นนะคะภาระงานชิ้นที่2นะคะ ในหนังสือเรียนรู้การอ่านและการเขียนเล่ม5นะคะ ในหน้าที่36และ37นะคะ เรามาดูคำสั่งในหน้าที่36กันนะคะ ฝึกคัดคำตามรอยประ ให้นักเรียนเลือกวาดภาพเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ตนเองชอบแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะในหน้าที่37 ฝึกคัดคำตามรอยประให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ และระบายสีภาพให้สวยงาม มาดูภาพหมายเลข1นะคะ เขาเรียกว่าแป้นพิมพ์ค่ะ หมายเลข2 จอภาพ หมายเลข3 เมาส์ หมายเลข4 ลำโพง เด็กๆก็เขียนตามรอยประให้สวยงามนะคะ แล้วก็ระบายสีภาพนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย